เอเอเทอ่านครับคุณอ,อุ๊ยคุยรู้เรื่องไหมที่กูเอ่ Can you อแค u speak t ไทยพูดช้ได้นิดหน่อยแค่พูดแค่สั่งข้าวกินก็สบายแล้วอย่างเช่นชอบฟาดปัดฝากเย็นฟาดปัดฟากโอ้ยอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่านิดหน่อยแล้วะครบพี่แส <c oughs> ดงว่าอยู่เมืองไทยมานานแล้วใช่ไหมครับไม่นานหรอกครับแต่คนไทยเขาก็สอนเราให้พูดได้อ๋อพี่ <c oughs> ได้เมียคนไทยช่วยสอนพูดาได้ผัวอ้แล้วที่เรียกบีมามีอะไรหรอคือผมจะถามว่าชุมชนคนเจเงไปทางไหนครับชุมชนคนเจเฮงอ๋อนูดิเส้ทนทางตรงไปนะ,ะเหลียวขวาหลังจากเหลียวขวาเซนปุ๊บมันจะมีสวยเล็กถึงยัง,งยไม่ใช่เลยไหมจึงว่าให้เลยสวยนั้นอะ่ะถ้าเลยส่พอมันเจ็ดร้อยมเมตรเลียวขวาเล,เลยอะ่ะ เลยซอยเล็กไปเจ็ดอยเมตรแล้วเลี้ยวขวาขวาเลยแล้วก็ถึงยังคุณก็ท้องข้ามสะพานก่อนหลังจากข้ามสะพานลงจากสะพานเลี้ยวขวาถึงยังครับยาวมึงรีบไปไหนโอยชวนคุยก่อนดิโอ้พี่เอางี้ดีกว่าผมแค่ถามว่าไอ้ทางนี้มันจะไปไหนครับอ๋อไอ้ทางเนี้ยมันไม่ได้ไปไหนหรอกแถวว่ามึงอะจะไปไหนดูหน้าตากูสิคูเป็นคนไทยไหม ดูดิคนต่างชาติหรือเปล่าฮะคนละทะวีปไหมนั้วมันถามว่าชุนเจีงเซีงควยอะไรสักนาของคุณเนี่ยคุณจะไปรู้มึงอหะอิบหายนแน่็วิ่งกันทั้งนั้นท๊าเที่ยวอะไปเที่ยวเฮ้ยตกใจเหี้ยอะไรนั่นตัวอะไร,รพี่อ๋ออนาคอนด้า <H an? S 2> โอ้แล้วทำไมมใหญ่โตจังอ่ะ๋อจนเด็กๆที่บ้านจนอะ พ่อแม่ไม่มีเงินซื้อของเล่นให้เล่นผมก็เลยเล่นเฮียนี่มาตลอดว้าวโคอไม่เล่นกันลำนักเฮียเฮีย yeah. yeah. เนี่ยตกไกลหมดเลยแกล่าอะไรดีครับผมขอถามทางหน่อยได้ไหมครับอ๋อชิงขำไรกตรมสบายเลยผมขอถามโอ้ยเฮียเฮียร้อนเล่งคือที่นี่ใช่ชุมชนคนเด็กเฮงหรือเปล่าใช่แล้ว ขอผมรับพี่ไงโอ้ยอากาศจะร้อนร้อนไม่รับน้ำเย็นไม่ทานหน่อยอ่ะพี่แล้วมีน้ำอะไรบ้างครับหอยมีทุกน้ำพี่จะกินน้ำอะไรอ่ะเลือกได้ตามสบู่ตามสบายเออ่นแหละครับอ่าขอน้ำแดงแล้วนะครับผมน้ำแดงอ่ะโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น น้ำส้มดีกว่าครับน้ำส้มน้ำส้มนายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวาไม่ไม่เอาน้ำส้มละขอเปลี่ยนเป็นโคลาดดีกว่าโคลามีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินโคลาเอางี้เลยสรุปเลยพี่อยากกินน้ำอะไรน้ำปลาแล้วนครับน้ำปลาครับ น้ำเปล่าเท่าไหร่ครับสิบบาทเฮ้ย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 อะลือไม่ต้องตามแล้วเอาทำไมอ่ะมังไม่ใช่พ่อหรือเฮ้ย หนี่คุณ <c oughs> ถามไม่ได้ยินไงผมชื่อผาครับฉันไม่ได้ถามชื่อคุณะจะบ้าปะเนี่ยช่วยครับไม่ต้องเลยเออผมต้องขอโทษคุณจริงๆนะคือผมไม่ได้ตั้งใจอะครับแล้วองวิ่งเล่นอะไรกับตรงนี้ผมไม่ได้วิ่งเล่นครับผมวิ่งไล่โจนี่ขโมยกระเป๋าตังค์ผมไปอนะ <c oughs> เข้ามปกระเป๋าตังค์เหรอแล้วทำไงอะ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันอนะ่ะจนวิ่งหายไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะงั้นคุณตามฉันมาก่อนดีกว่า อะไรวะพกเงินติดตัวร้อยเดียวกับตัวจำนำสวยชิปหายเลยใส่หน่อย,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 อย ทำไมวะเนี่ยสกิดไม่ได้ฮะมึงนั่งรถกูอะฮะโถสาเรียกน้องหันมาน้องพ่อชัดๆแหม่นั่งแ่นี้ทัาเป็นห่วงก็ห่วงอะดินี่เมื่อวานนี่ยมาแอบนั่งแบบนี้ส่งเข้าป่าช้าไปแล้วโ้แค่นั่งรถแค่นี้เล่นกันถึงตายแล้วหรอวะมันเป็นสับปะเล <Lud> อะไปส่งห้างกับบ้าแล้ว <Lud> ยืนทำไมเฉยๆทำไมเข็นหน่อยเออช่วยหน่อยไอ้สาให้น ouais ั่งฟรีเร็วๆแรงๆทรงรถมาดึกปั่าเฮ้ยแล้วน้องมุกคนสวยมากับใครวะนะอะไรของพี่อินเนี่ยไม่มีอะไร แล้วน,น้องมุกมากับใครเนี่ยพี่ผาเพื่อนมุกเองอะ่ะทำไมสวัสดีครับนะใครน้ามึงเรียกพี่ก็พอมัอ้งขยนันกู้จังเลยนะม,มานี่เลยกู้ใช่ไหมเตะตายนี้นี่ไม่เคยช่วยกันจัดร้านเลยนะไอ้ขี้เกียจพี่อยู่นี่อไอ้ตัวร้ายมึงจะใส่ มพี่บ้องลมเย็นเลยมานี่เลยมานี่เร็วจังเร็วจังโอ้ยเบาๆจังหลอดเลยไม่เคยช่วยกันเลยร้านจะดูเก่าหน่อยแต่พอเข้ามาข้างในแล้วก็ ชิลเดียวนะใช่นี่ก็เพิ่งมีคนมาเซ็งกิจการต่อแต่เจ้าของคนใหม่เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะของตกแต่งก็เดิมๆแต่ก็ไม่รู้ว่าทําไมถึงอยากเข้ามาทั้งๆที่เมื่อก่อนเดือนผ่านนี้ไม่ได้อยากเข้ามาเลยสวัสดีครับรับอะไรดีครับ ของหนูขอเป็นชาเขียวเย็นค่ะับผมพี่ถาอะไรดีคะออไม่ดีกว่าคือที่นี่ติดตัวเลยไม่เป็นไรหรอกนาน้ำแก้วเดียวเดี๋ยวหนูเลี้ยงเองไม่เป็นไรพี่เกรงใจนะสั่งเธอนะไม่เอายนืนพี่เวียนผัวงหมดแล้ว <c oughs> น้องสองคนมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับอ๋อ พอดีพี่เขาเพิ่งโดนขโมยกระเป๋าตังค์ที่ซอยกลางอะพี่ตอนนี้พี่เขาก็เลยหมดตัวจริงดิเออเมื่อกี้พี่เพิ่งเก็บกระเป๋าตังค์ได้ไม่รู้ของใคร,จร,ครจริงครับพี่จริงครับเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ดูเผื่อเป็นของเราขอบคุณครับพี่ ขอบมากนะครับ,รบในกระเป๋าอะมันก็มีแค่แบบประชาชนกับตัวจำนำส่วนเงินพี่คิดว่าพวกมันคงเอาไปแล้วละมันเลยโยนกระเป๋าเราทิ้งครับเรื่องเงินแบบช่างมันเลยครับพี่เพราะว่าทั้งกระเป๋าผมก็มีอยู่แค่ร้อยเดียวผมไม่แปลกใจเลยอะที่สภาพกระเป๋าตังค์มันเป็นแบบนี้โจมันก็คงโกรธแล้วเนะอะขโมยกระเป๋าตังค์ทันที ได้เงินอยู่รลายเดียวแล้วเรามาทำอะไรที่นี่ล่ะอ๋อมาทำงานครับแต่ผมก็มาแบบเสี่ยงดวงเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ช็อตหนักมากและอย่างงานที่แล้วลูกค้าก็ยังไม่ยอมจ่ายค่าจ้างผมสักทีรอมาเกือบเดือนจนไส้แห้งหมดแล้วครับพี่นันทศเนาะแล้วเราชื่ออะไระอ่ะผาครับโอเคผาพี่ชื่อพี่ปิงพี่ก็ เข้าใจนะเพราะพี่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนกับเราเดี๋ยวพี่มีของปอบใจเพื่อนร่วมชะตากรรมว่าแต่เราเกิดวันอะไรอ่ะวันพุธครับวันพุธวันพุธโอเคเดี๋ยวอรอแป๊บนึง พี่ให้เราโอไม่เป็นไรครับพี่ผมเกรงใจนะครับเราเป็นตากล้องใช่ป่มใช่ครับโอเคพอดีพี่กำลังหาตากล้องถ่ายรูปร้านเพื่อที่จะทำการโปรโม,โมตงั้นขามาถ่ายรูปให้พี่เป็นค่ากระเป๋าได้เลยครับพี่แต่ผมไม่อยากคุยนะครับว่าค่าจ้างผมงานหนึ่งก็หลายพันพี่ก็ไม่อยากจะคุย กระเป๋าใบนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตเราว้าว <Wow. S 1> จริงเหรอครับพี่งั้นผมใช้เลยนะครับขอบคุณมากครับพี่ <Yahoo! S 2> โหพี่ขยันวิ่งเช้าเย็นเลยเหรอไม่พิดจังอะ่ะอขยันละอะไรแล้วนี่จะวิ่งแต่วันนี้นะไม่ได้แล้วนะนี่จะวิ่งคนนี้ก็จะตักนี่จะวิ่งก็จะตัก เวลาเนี่ยนี่นอกจากผมแล้วยังมีคนอื่นอีกออ้คนนี้หนักกว่าคุณอีกอะ่ะโอ้โหคนนี้ก็เป็นมอดูด้วยนะโอ้จะวิ่งแล้วเข้ามาฟีดมาจ้างอีกอะ่ะถ้าว่าพี่มีเคาะเขาบอกมาวิ่งเหรอโอ,โอ,โอ้ไปดีกว่า<อ>ไม่อยากเป็นก็ขอแต่อย่าลืมนะครับคืนนี้ถ้าจะมีอะไรกันอย่าเลยเรียกชื่อผมด้วยนะครับไก่ไก่ไก่โอ้ยไม่ใช่หรอพี่กระซิบอะไรกันอ่ะพี่ได้ยินจุ้ย ออนี่ก็ทำซะเหมือนเชียเฮ้ยนี่ไม่ใช่บ้านคูนี่หว่าทำไมไข่กันล่ะทำไมเหมือนบ้านผมเลยอ่ะชีวิตคนเรานี่มันก็ไม่ได้บัดโซไปซะทุกเรื่องจริงนะ ในวันที่เจอเรื่องร้ายๆแต่มันก็ทําให้เราได้เจอสิ่งดีๆด้วยอะไรคะสิ่งดีๆก็มุกไงวันนี้ถ้าพี่ไม่เจอมุกอ่ะพี่ก็ยังไม่รู้ว่าพี่จะไปไหนต่อไม่เป็นไรหรอกค่ะเรื่องแค่นี้เองคนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิคะเฮ้ยไปไปได้ไงเนี่ยลูกค้าโอนเงินเข้าเฉยเลยอ่ะ พี่นึกว่าวันนี้พี่จะต้องนอนวัดซะแล้วนะแหม่ได้กระเป๋าตังค์ใหม่จากพี่ปิงมาเนี่ยเฮงเลยนะคะไม่ได้ละเดี๋ยวมุกต้องไปขอคำปรึกษาจากพี่ปิงบ้างละเผื่อจะเฮงแบบนี้บ้างงั้นวันนี้มุกอยากกินอะไรเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองได้เลยเดี๋ยวมุกจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลย สางทีกว่าไลอยู่ใกล้ๆน้องเมย์ทำให้ว่ามีความสุขไล่ตลอดเวลาีความสุขจนไม่อยู่ติดล้านเลยนะถ้าว่าอยากอยู่ติดล้านว่าจะจางเรื่อมาทําไมวะเมื่อวานนี้สดๆเลยพี่ได้วิ่งไล่ชายจาัก,การันสิบคนเลยนะเวย้ยเพราะกลัวพี่เหรอไม่ได้กลัวไปเล่นบอลกันอยู่ยส,ยสวัสดีค่ะพี่ผาเดี๋ยวฉันช่วยอีกแรง ได้เสร็จไวๆเฮ้ยร้อนค่ะพี่ขาเป็นไรก็ว่าแกดิซุ่มซ่ามไม่เปลี่ยนเลยนะมุกโจ๊้ทำไมตื่นกันแบบนั้นพันน่ะโอ้โหวันเมื่อวานเรสิบใบกินเหล้ามาเมาเลยอ่ะแล้วไปจีด้าสชาวประมิเนี่ยแล้วได้ไหว้ขอหรือเปล่ายกไหว้หาอะไรเนี่ยชิดหนีน้องกูแสบที่หายเข้าใจไหมยอดขายก็ตกเงินก็จมไปกับสต๊อกของเพียบเลยอ่ะโลโก้ของเราเนี่ย มันส่งผลให้เรามีแต่รายจ่ายมากกว่า,ารายรับหลังจากที่มูกแก้ไขเพจตามที่ปิงบอกนะลูกค้าก็มาจากไหนไม่รู้อ่ะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยขายดีแบบนี้สงสัยต้องเลียงข้าวพี่แล้วมัง้งสัญญาคุณเชื่อไหมครับว่าสีของกระเป๋าสตางค์สามารถปรับเปลี่ยนสภาพคล่องทางการเงินของคุณได้แล้ว แบบนี้ผมจะรู้ได้ไงครับว่ากระเป๋าตังค์สีไหนเหมาะผมกลัวว่าสีและรูปแบบของมาจะไม่ทันสมัยนะสิคะไม่ต้องกังวลครับเพราะกระเป๋าดูเรียกซัพดีๆรวยผลิตจากหนังวัวแท้เกรดพรีเมียมลวดลายทันสมัยสีสันสะดุดตาและที่สำคัญสีของกระเป๋าทั้งด้านนอกและด้านในผมสินแสปิงหงจุ้ยสั่งได้คัดเลือกให้คุณด้วยตัวผมเองแบบใบต่อใบ โดยดูจากดวงชะตาของตัวคุณเองเพราะมันคือกระเป๋าสําหรับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นแล้วจะหามาใช้ได้จากที่ไหนล่ะครับนั่นนะสิคะสําหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้หรือตัวแทนจําหน่ายใกล้บ้านคุณครับ